เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ภารกิจอวกาศที่มุ่งมั่นมากที่สุดได้เดินทางออกจากโลก เป้าหมายหลักของยานโวยาเจอร์ สอง คือการศึกษาระบบสุริยะชั้นนอกอย่างใกล้ชิด เนื่องจากมีการจัดตำแหน่งของดาวเคราะห์ที่เกิดขึ้นได้ยาก ยานโวยาเจอร์ สอง ควรจะทำการศึกษาเกี่ยวกับดาวก๊าซยักษ์ในระบบสุริยะทั้งหมด ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และเนปจูนนักดาราศาสตร์ยังหวังว่าจะสามารถค้นหาและสำรวจขอบของระบบสุริยะได้ เนื่องจาก โวยาเจอร์ สอง ถูกสร้างขึ้นสำหรับการเดินทางข้ามดวงดาว ที่ยานสำรวจมีการติดตั้งเสาอากาศขนาดใหญ่กว้างประมาณ สี่ เมตร ซึ่งทำให้มันสามารถส่งข้อมูลที่รวบรวมกลับมายังโลกได้ ในระหว่างการเดินทางมันได้ค้นพบดวงจันทร์ดวงที่ สิบสี่ ของดาวพฤหัสบดี ยานโวยาเจอร์ สอง ถือเป็นยานอวกาศเพียงลำเดียวที่ได้ศึกษาดาวเคราะห์ยักษ์ทั้ง สี่ ดวงอย่างใกล้ชิด มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นชิ้นแรกที่บินผ่านดาวยูเรนัส พบวงแหวนใหม่สองวง และดวงจันทร์ใหม่อีก สิบ ดวง ยานโวยาเจอร์ สอง ยังบินผ่านดาวเนปจูนและสังเกตเห็นจุดมืดที่ยิ่งใหญ่ มันคือพายุหมุนขนาดมหึมาในซีกโลกใต้ของดาวเคราะห์พายุนี้มีขนาดเท่ากับโลกและเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นลมที่แรงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ใดๆในระบบสุริยะ ในประวัติศาสตร์ของการสำรวจอวกาศ มียานอวกาศเพียง ห้า ลำเท่านั้นที่สามารถออกจากแรงโน้มถ่วงของระบบสุริยะได้ นั่นคือ ไพโอเนียร์ สิบ และ สิบเอ็ด โวยาเจอร์ หนึ่ง และ สอง และ นิวฮอไรซัน มนุษย์ได้ปล่อยวัตถุหลายพันชิ้นสู่อวกาศ ซึ่งวัตถุเหล่านี้สามารถเอาชนะแรงโน้มถ่วงของโลกได้อย่างง่ายดาย แต่ดวงอาทิตย์มีมวลประมาณ สามแสน เท่าของโลก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแรงโน้มถ่วงของมันจึงยากต่อการต้านทาน และที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือ โวยาเจอร์ สอง เป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ ที่ไปถึงช่องว่างระหว่างดวงดาว หลังจากผ่านสุริยมณฑล ซึ่งก็คือฟองอากาศของสนามแม่เหล็ก และอนุภาคที่ผลิตโดยดวงอาทิตย์เพื่อทำการปกป้องระบบสุริยะ สองปีหลังจากการปล่อยตัว ยานโวยาเจอร์ สอง ก็เริ่มส่งภาพแรกของดาวพฤหัสบดีมา ซึ่งได้ให้ข้อมูลที่จำเป็นแก่นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ ไอ โอ และยูโรปา ซึ่งเป็นหนึ่งในดวงจันทร์บริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวพฤหัส จากนั้นมันก็เคลื่อนผ่านดาวก๊าซยักษ์ไปด้วยตัวเอง ระยะห่างระหว่างยานอวกาศกับดาวเคราะห์อยู่ที่ประมาณ หกแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตร ซึ่งในตอนนั้นเองคือเวลาที่เครื่องมือสำรวจได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในรูปร่างและสีของจุดแดงใหญ่มันเป็นระบบพายุเก่าแก่ขนาดมหึมาที่คล้ายกับพายุเฮอริเคนบนโลก แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่ามาก อีกสองปีต่อมายาน Voyager สอง ก็ได้ไปถึงดาวเสาร์ มันได้ค้นพบซี่และรอยหยักในวงแหวนบางส่วนของดาวเคราะห์ ขณะที่ยานอวกาศกำลังบินอยู่ข้างหลัง และผ่านดาวก๊าซยักษ์ มันก็ได้เคลื่อนผ่านระนาบวงแหวนของดาวเสาร์ ในขณะนั้นความเร็วของยาน Voyager อยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อวินาที เป็นเวลาหลายนาทีที่เครื่องสำรวจโดนฝุ่นละอองขนาดไมครอนหลายพันเม็ดสิ่งนี้ทำให้ทิศทางของมันเปลี่ยนไป และเครื่องบินไอพ่นควบคุมต้องยิงเครื่องหลายครั้งเพื่อช่วยรักษายานให้มีเสถียรภาพ หลังจากยาน Voyager สอง สำรวจดาวยูเรนัสและเนปจูนแล้ว มันก็มุ่งหน้าออกจากระบบสุริยะ โดยขับเคลื่อนด้วยพลังงานต่ำเพื่อประหยัดพลังงาน ในเดือนสิงหาคม สองพันเจ็ด ยานอวกาศได้ผ่านกำแพงกระแทก ซึ่งถือเป็นจุดสิ้นสุดที่ขอบเขตภายนอกของอิทธิพลจากดวงอาทิตย์ที่นี่ลมสุริยะพัดช้าลง ในช่วงฤดูร้อนปี สองพันสิบสาม มันได้ไปถึงอวกาศระหว่างดวงดาว และเมื่อพูดถึงการรับส่งสัญญาณในอวกาศแล้ว มันมีปัจจัย สาม ประการที่คุณควรคำนึงถึง ระยะทาง กำลัง และเวลา ยิ่งยานอวกาศอยู่ห่างออกไปมากเท่าใด สัญญาณก็จะต้องเดินทางไกลขึ้นเท่านั้นก่อนที่จะไปถึงมัน และยิ่งใช้เวลานานกว่าที่สัญญาณนี้จะไล่ตามยานไปได้ และเมื่อมันไปถึงสัญญาณก็อ่อนกำลังอย่างมาก ปัญหาอีกประการหนึ่งคือเมื่อยานอวกาศถูกปล่อยไปแล้ว มันจะไม่สามารถอัปเกรดได้ มันต้องติดอยู่กับเทคโนโลยีที่ติดตั้งมาตั้งแต่ต้น นอกจากนี้ยานอวกาศอย่างยาน Voyager สอง ยังคงต้องใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงกัมมันตภาพรังสี โดยการใช้กัมมันตภาพรังสีสลายวัสดุพิเศษ เพื่อให้ปล่อยความร้อนที่ถูกแปลงออกมาให้กลายเป็นไฟฟ้าแต่น่าเสียดายที่วัสดุยิ่งสลายตัวไปมากเท่าใด ยานอวกาศก็จะยิ่งมีพลังงานน้อยลงในการรับและส่งสัญญาณวิทยุ แม้ปัญหานี้จะเกิดขึ้น แต่เราก็ยังไม่ได้สูญเสียการเชื่อมต่อกับยาน Voyager หนึ่ง และ สอง นั่นเป็นเพราะมีเทคโนโลยีใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเกิดขึ้นบนโลก ทำให้มนุษย์สามารถส่งสัญญาณไปได้ไกลกว่าเดิมมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงสามารถติดต่อกับยาน Voyager สอง ที่เข้าสู่อวกาศระหว่างดวงดาวในปี สองพันสิบแปด และได้เดินทางไกลจากโลกไปแล้วเกือบ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ล้านกิโลเมตรได้ แต่ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ อุปกรณ์หลักที่อนุญาตให้นักวิทยาศาสตร์แลกเปลี่ยนสัญญาณกับยานอวกาศถูกปิดลง หลังจากการสื่อสารกับยานอวกาศได้หยุดลง นาซาได้ใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด เดือนในการอัปเกรดเครือข่ายการรับส่งสัญญาณในอวกาศที่ห่างไกล ดี เอส เอ็น และติดตั้งฮาร์ดแวร์ใหม่ ดี เอส เอ็น เป็นเสาอวกาศวิทยุขนาดใหญ่ระดับนานาชาติที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์บนโลกสามารถสื่อสารกับภารกิจระหว่างดาวเคราะห์ได้ เสาอากาศเหล่านี้ตั้งอยู่ในแคลิฟอร์เนีย มาดริด และแคนเบอร์รา จานที่เคยติดต่อกับยาน Voyager สอง คือจานที่มีขนาดกว้าง เจ็ดสิบ เมตรในแคนเบอร์รา ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์เดียวที่สามารถส่งคำสั่งให้เข้าถึงยานสำรวจได้ เสาอากาศนี้เรียกว่า ดี เอส เอส สี่สิบสาม มันเริ่มใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ห้า ปีก่อนที่ยาน Voyager สอง และ หนึ่ง จะถูกปล่อยตัว ในเวลานั้นมันกว้างเพียง หกสิบสี่ เมตรเท่านั้น และนับแต่นั้นมาจานนี้ก็ได้รับการซ่อมแซมและอัปเกรดอีกหลายครั้ง แต่ระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนนี้ถือว่ายาวนานที่สุดที่เสาอากาศได้ถูกปิดในที่สุดเมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ เสาอากาศก็พร้อมสำหรับการทดลองใช้งาน หลังจากการอัปเกรดและการซ่อมแซมทั้งหมด ผู้ปฏิบัติภารกิจได้ส่งชุดคำสั่งไปยังยาน Voyager สอง และหลังจากเงียบหายไปนานหลายเดือน สุดท้ายยานก็ส่งสัญญาณกลับมา ยานสำรวจได้ยืนยันว่าได้ยินสัญญาณเรียก จากนั้นยานอวกาศก็ดำเนินการตามคำสั่ง ระหว่างที่เสาสัญญาณอยู่ในสถานะออฟไลน์ ผู้ปฏิบัติภารกิจสามารถรับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และอัปเดตสภาพยานจากยาน Voyager สอง ได้ นักดาราศาสตร์ยังคงได้รับข้อมูลจากห้วงอวกาศระหว่างดวงดาว ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่นอกสุริยมณฑลของดวงอาทิตย์ แต่พวกเขาไม่สามารถส่งคำสั่งใดๆไปยังยานสำรวจได้ เพราะมันอยู่ไกลจากโลกมากเกินไปเสาอากาศที่อัปเกรดแล้วมีเครื่องส่งสัญญาณวิทยุใหม่อีกสองเครื่อง และมันก็สร้างเสร็จทันเวลาพอดี หนึ่งในนั้นที่ใช้ในการสื่อสารกับยาน Voyager สอง ไม่ได้ถูกเปลี่ยนมาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว เสาอากาศยังมีอุปกรณ์ทำความเย็นและทำความร้อนใหม่ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ที่จำเป็นต่อการรองรับเครื่องส่งสัญญาณขั้นสูงอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ดี เอส เอ็น ก็คือเสาอากาศวิทยุถูกสร้างในตำแหน่งที่แม่นยำมาก พวกมันมีระยะห่างเท่าๆกันทั่วทั้งโลก ด้วยวิธีนี้ยานอวกาศเกือบทุกประเภทจะสามารถติดต่อกับเสาเหล่านี้ได้อย่างน้อยหนึ่งแห่งได้ตลอดเวลา แต่ยาน Voyager สอง กลับเป็นข้อยกเว้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ยานได้เข้าไปใกล้กับไทรทัน ซึ่งเป็นดวงจันทร์ของดาวเนปจูน นี้ถือเป็นการเผชิญหน้าอย่างใกล้ชิดที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับดาวเคราะห์ดวงที่แปดของระบบสุริยะและดวงจันทร์ของมัน อย่างไรก็ตาม ไทรทันเป็นวัตถุที่เกิดในแถบไคเปอร์ ที่เชื่อกันว่ามีขนาดที่ใหญ่ที่สุด มันเป็นวงแหวนรูปโดนัทรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งเต็มไปด้วยวัตถุที่เป็นน้ำแข็ง ยาน Voyager สอง ค้นพบระบบวงแหวนของดาวเนปจูน และดวงจันทร์ดวงเล็กที่อยู่ด้านใน ยานสำรวจยังได้รวบรวมข้อมูลที่น่าทึ่งมากมายเกี่ยวกับไทรทัน ตัวอย่างเช่น มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนแล้วว่าดวงจันทร์ถูกปกคลุมไปด้วยภูเขาไฟเยือกแข็ง แทนที่จะพ่นหินหลอมเหลว ภูเขาไฟเหล่านี้กลับพ่นน้ำแข็ง ซึ่งประกอบด้วยน้ำ แอมโมเนีย และมีเทน เมื่อยานอวกาศนิวฮอไรซันบินผ่านดาวพลูโตในอีก ยี่สิบห้า ปีต่อมา มันก็ได้ค้นพบปรากฏการณ์เดียวกันนี้บนดาวเคราะห์แคระด้วยและในการที่จะอ้อมเส้นทางนี้ Voyager สอง ต้องเดินทางข้ามขั้วโลกเหนือของดาวก๊าซยักษ์ สิ่งนี้เองที่เปลี่ยนวิถีโคจรของยานสำรวจไป โดยเบี่ยงเบนมันไปทางทิศใต้เมื่อเทียบกับระนาบของดาวเคราะห์ ตั้งแต่นั้นมายาน Voyager สอง ก็เคลื่อนที่ไปในทิศทางนั้น และตอนนี้มันก็อยู่ไกลจากขอบเขตของเสาอากาศวิทยุในซีกโลกเหนืออย่างมาก ในมาดริดและแคลิฟอร์เนีย ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ ดี เอส เอส สี่สิบสาม ซึ่งตั้งอยู่ในซีกโลกใต้ กลายเป็นจานเดี่ยวที่มีพลังเพียงพอ และสามารถส่งสัญญาณความถี่ที่เหมาะสมในการส่งคำสั่งไปยังยาน Voyager สอง ได้ ส่วนยาน Voyager หนึ่ง ซึ่งเป็นคู่แฝดที่เดินทางเร็วกว่านั้น ไม่ได้เปลี่ยนวิถีของมันหลังจากผ่านดาวเสาร์มันก็ใช้เส้นทางอื่น ทำให้มันสามารถสื่อสารกับเสาสัญญาณทั้งสองที่อยู่ในซีกโลกเหนือได้อย่างง่ายดาย การอัปเกรดสถานีการสื่อสารแห่งห้วงอวกาศแคนเบราได้ทำสำเร็จไปแล้ว มันยังคงเป็นประโยชน์ต่อภารกิจอวกาศอื่นๆ ตัวอย่างเช่น ยานสำรวจดาวอังคาร Perseverance ที่ลงจอดบนดาวเคราะห์แดงเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจานนี้ยังมีความสำคัญต่อการสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ และดวงจันทร์ด้วย